ก็ ก็ขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยนะครับกราบถวายความเคารพองค์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกท่านนะครับ ก็ ผมพระเอกวี กับผมพระเอกวีมหายาโนนะครับจริงๆผมบวชที่วัดป่าสมพนัสที่จังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ ฝึกปฏิบัติมาก็ตั้งแต่ปีห้าสี่ครับแล้วก็ผมจริงๆผม ที่วัดผมนี่เป็นสายปฏิบัติแบบวิธีการของหลวงพ่อเทียนครับ แล้วก็ใช้การ เจริญสติด้วยการเคลื่อนไหว แล้วก็ผมทำโครงการพระแลกเปลี่ยนนานาชาติกับพระอาจารย์ขุนพล สมาจิตโตนะครับกับสวนโมกกรุงเทพแล้วก็ปีที่แล้วมีโอกาสได้พาคณะพระทิเบตมาที่นี่ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสกับวิธีการภาวนาแบบ ที่หลวงพ่อวิริยังท่านนำมาสั่งสอนพวกเรานะครับแล้วก็พบว่าโอ้โหนี่มันเหมือนกับ เหมือนเป็นขุมทรัพย์ ภูมิปัญญาของโลกอะที่อยู่ใน ประเทศเราอยู่ในสังคมเราอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็เป็นขุมทรัพย์ที่จำเป็นกับความเข้าใจต่อธรรมของพระทุกรูปจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ผมเริ่มด้วยความประทับใจในสิ่งที่หลวงพ่อวิริยังทิ้งไว้ให้ แล้วก็ประทับใจใน ความสามารถของพระอาจารย์ไพโรจน์ในการอธิบายข้อธรรม โดยเฉพาะตอบคำถามที่ครูบาอาจารย์ตอนนั้นเป็นพระฝั่งทิเบตที่อยู่ในอินเดียที่ท่านมาที่ท่านมาร่วมภาวนาที่นี่ตั้งวงแลกเปลี่ยนกันทั้งหมดตอนนั้นอยู่ห้าวันนะครับ แล้วก็ทุกท่านกลับไปด้วยความ ด้วยความประทับใจว่ามีคนที่สามารถพูดถึง ภาวะที่อยู่ในคัมภีร์จากประสบการณ์ตัวเอง ผ่านหลักคำสอนที่มั่นคงชัดเจนที่ครูบาอาจารย์ที่มีอายุเป็นร้อยปี เหมือนกับสรุปบทเรียนทั้งชีวิตท่านออกมาเป็นเซตคำสอนเนี้ยแล้วก็ดำรงอยู่ในการภาวนาของพวกเราเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่มัน มันเป็นขุมทรัพย์ของ มนุษยชาตินะครับจริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็จบคอร์สนั้น พระอาจารย์ไพโรจน์ก็กระซิบว่าเดี๋ยวผมจะเปิดคอร์สครุสาสมาธินะเป็นคอร์สของพระ ผมก็บอกพระอาจารย์ครับเปิดเมื่อไหร่บอกผมตั้งใจว่าจริงๆแล้วผมมาที่นี่ผมตั้งใจมาเข้าคอร์สนะครับ ผมบอกอาจารย์เลยว่าผมจะมาเข้าคอร์สพออาจารย์ไลน์มาบอกว่าจะเปิดช่วงนี้ผมก็ตั้งใจจะสมัครเลย แต่พอรู้ว่ามีคอร์สได้ไม่นานผมก็ได้ข่าวว่าที่วัดของผมเนี่ยผมอยู่ที่สกลนคร แล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงตาสุริยามหาปัญโยนะครับพอดีช่วงกลางคอร์สเนี่ยมี คณะพระธุดงค์ประมาณห้าสิบรูปมาขอเข้ากรรมฐานที่วัด ผมก็เลย ขอโอกาสพระอาจารย์ว่าถ้างั้นผมคงมาร่วมได้แค่ช่วงแรกนะฮะแล้วผมก็ขอปลีกกลับไปที่วัดเพื่อไปช่วยงานครูบาอาจารย์ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆผมก็เลยขาดช่วงไปเยอะ สุดท้ายก็เลยพระอาจารย์บอกว่าถ้างั้น จบอันนั้นก็ตามกลับมาฟังช่วงท้ายก็ได้อย่างน้อยก็ได้ฟังช่วงวิปัสสนา แล้วก็ได้มาภาวนาด้วยกันผมก็เลยเออถ้าอาจจะเห็นว่าผมมาช่วงแรกหายไปพักหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมา ผมก็เลยไม่ ไม่ถึงกับจบคอร์สนี้ร่วมกับทุกท่านนะครับผมจะได้ประกาศนียบัตรเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ เป็นผู้สังเกตการณ์ที่ ได้รับประโยชน์มากนะครับผม ผมมาแล้วพอพระอาจารย์ไพโรจน์ขอว่าเอ๊ะถ้าไม่รบกวนการภาวนาของผมมากเนี้ยอยากขอให้ช่วยแปลได้ไหม ผมก็เลย ผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้ทำเนี่ยนะครับการได้ช่วยแปลพระอาจารย์ ผมถือว่าผมไม่ได้แปลให้เฉพาะคณะพระอินเดียที่นี่เท่านั้น เผื่อผมรู้สึกว่าสิ่งที่พระอาจารย์ไพโรจน์มีเนี่ย เป็นประโยชน์กับทุกคนที่สนใจการภาวนาทั่วโลกนะครับเพราะว่าเป็นเป็นประสบการณ์ตรงที่มาจากการฝึกจากครูบาอาจารย์ที่รู้จริงอย่างเงี้ยมันเป็นของหายาก ผมก็พยายามสู่ความสามารถที่จะ ที่จะสะสมสิ่งที่พระอาจารย์ไพโรจน์จะช่วยแก้ไขความเข้าใจไม่ตรงหรือว่าจะมาเสริมการภาวนาของพวกเราให้มันให้มันมีออกไปสู่โลกนะครับก็เลยมันก็ขออภัยหลายๆท่านด้วยบางทีอาจจะใช้เวลาแปลนานหน่อย <laughs> เพราะว่าผมอยากให้มันถูกเก็บไว้นะครับตั้งใจให้มันได้ถูกเก็บไว้ แล้วก็ การมาฝึกกับวิธีการที่หลวงพ่อวิริยังวางไว้เนี่ยผมรู้สึกว่าการที่ปราชญ์คนหนึ่งใช้ชีวิตทั้งชีวิตเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ระดับหลวงปู่กงมาหลวงปู่มั่นนะฮะเหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เราได้มีโอกาสเชื่อมต่อกับภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ระดับนั้นเนี่ย อีกเจเนอเรชันหนึ่งเนี่ย มัน ผมเห็นสิ่งที่หลวงพ่อวางไว้ในหลักสูตรเนี้ยตลอดสี่สิบเก้าวันเนี้ยตั้งแต่ต้น จนปลาย มันเหมือนกับมันเป็นแผนที่ที่ครบทาง แล้วก็ผมไม่เคยเห็นคอร์สที่มัน รัดกุมครบทางขนาดนี้ในที่เดียวแบบนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคือพอมาเข้าคอร์สอันเนี้ย เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมหลวงพ่อถึงพูดว่าสมาธินี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้โลกนี้สงบสุขได้ เพราะว่ามันมีศักยภาพเบอร์นั้นนะในความรู้สึกผมนะเบอร์นั้น แล้วก็ ผมยังรู้สึกว่าหลวงพ่ออาจจะ พูดถึงความสงบสุขของโลกแล้วก็ ความสงบสุขของแต่ละบุคคลที่จะออกจากสังสารวัฏเนี่ย ก็ดำรงอยู่ในนั้นในตอนปลายซึ่งหลวงพ่ออาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ขยายความมากนักสำหรับ คอร์สในในรอบที่เราได้ฟังเนี่ยนะแต่ผม รู้สึกว่าท่านได้เหมือนกับทิ้งแผนที่ลายแทงให้พวกเราไว้ครบ ถ้าใครคิดจะเดินทางนี้ต่อก็ ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลยนะครับผมก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของของสังฆะที่มาฝึกเรื่องนี้ แล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็มีคนตั้งใจจะเผยแพร่เรื่องนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้พบ อย่างหนึ่งก็คือว่า วิถีการภาวนาในแต่ละสายธรรมเนี่ย มีจังหวะจะโคนมีช่วงผ่อนช่วงเน้นมีจุดเด่นจุดพักที่บางทีเป็นคนละจังหวะกันแต่พอเรามาดูแล้วจริงๆแล้วผมพบว่ามันไม่มันจะไม่มีอะไรขัดแย้งกันนะครับอย่างสายที่ผมฝึกเนี้ย ถ้าคนไม่เห็น เส้นทางบางทีก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันขัดแย้งกับวิธีนี้หลับตาลืมตาทำเร็วทำช้าบริกรรมไม่บริกรรมตั้งนิมิตไม่ตั้งนิมิตอะไรเงี้ย แต่ละเส้นทางจะใช้จังหวะใช้ อุปกรณ์นะครับใช้เทคนิคของเส้นทางนั้นๆ ถ้าเราฝึกเส้นสมมุติเราทำต้มยำเนี่ย บางทีเครื่องปรุงบางอย่างของแกงจืดมันไม่ควรจะมาอยู่ในต้มยำแต่ถ้ามันอยู่ในแกงจืดมันจะถูกที่ถูกทาง เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่หลวงพ่อทิ้งไว้เนี่ยมีคุณค่ามากกับผู้ที่เดินตามเส้นทางนี้แล้วก็เป็นจุดเสริมให้กับผู้คนที่เดินในเส้นทางที่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆพาวางไว้ถ้าเราได้เรียนรู้หลายๆเส้นทางเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเหมือนกับ มันจะมาอุดรอยรั่วของกันและกันนะครับ แล้วผมเชื่อว่าที่นี่นะครับ นอกจาก คำสอน นอกจากผู้แนะนำนอกจากคณะสงฆ์แล้วเนี่ยคือการที่มีเหมือน ทีมงานเนาะหลังบ้านทั้งญาติโยมทั้ง คณะพระสงฆ์ที่นี่นะครับที่โอบอุ้มให้บรรยากาศการภาวนามันไม่ติดขัดเลยนะครับ อุปสรรคเยอะแยะมากมายก่อสร้างไปด้วยยุงด้วยแมลงด้วยอาหารด้วย ฝนด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าการที่สามารถบริหารให้ องคาพยพของธรรมมันยังดำเนินไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นของหายากอีกอันหนึ่งนะครับแล้วพอที่นี่มีครบหลายๆอย่างอย่างนี้ผมก็ ผมก็รู้สึก มั่นใจว่าในอนาคตที่ไม่นานนี้ที่นี่ก็จะกลายเป็นศูนย์รวมของคนที่จะมาเดินตามรอยหลวงพ่อวิริยังในการพาให้โลกนี้ไปถึงสันติสุขนะครับผมก็ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ ร่วมกันฝึกภาวนาแล้วก็ให้มีโอกาสผมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในช่วงงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่านแล้วก็ขอให้คำสอนของหลวงพ่อได้เจริญงอกงามสืบไปครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์
นิมนต์พระอาจารย์อั๋นแปลภาษาอังกฤษด้วย
โอ้
นิมนต์ speech ให้กับพระนานาชาติด้วยครับ
Speak in English also, so I will I will kind of conclude. Um, Actually, I my intention, first of all, my name is uh, พระเอกวีมหายาโน Uh, my nickname is An. So my monastery is actually วัดป่าสมพนัส in Sakonnakhon province. Um, I practice under my teacher, uh, หลวงตาสุริยามหาปัญโย And it's a, a, a method of practice. It's called uh, เจริญสติแบบเคลื่อนไหว by หลวงพ่อเทียน So it's a different kind of practice. Uh, and so this is actually my first time coming to really practice under หลวงพ่อวิริยัง's guidance in this method also. And actually, I first came to know about this method because I was in a program that was an exchange program between different traditions that came here last year. I took, uh, uh, we had about five days of exchange program here with Ajahn Pairoj and, uh, and the Tibetan monks and monks from Sri Lanka and Thailand. And that really impressed me that หลวงพ่อวิริยัง's wisdom in delivering the Dhamma's teaching, and also พระอาจารย์ไพโรจน์ uh, own practice and his ability to, to deliver the, the teaching, answer questions was very profound, and it was very beneficial for, for all the participants. So he said he's gonna open this course, especially for monks this year. So I was, I straight away told him that if the course starts, I would really want to attend. So actually my intention coming here was to join the course, but eventually, uh, my teacher had a group of monks coming into the monastery, and I had to go back and help my teacher to facilitate the course at my monastery for three weeks. So that's why you can you saw that I was missing for a big part of the program. So I, I so then afterwards I came here at the end. So that's why I became like an, an observer of the course, not fully in the course, and I'm not getting the certificate like all of us. But, uh, so that's the story. And actually, I was very happy that I was able to assist in translating for this particular course, especially helping พระอาจารย์ไพโรจน์ um, answers and clarify, clarification to be, to be able to go to many other practitioners like all over the world, actually. It can be online for a longer period of time. So I took the time to try to really do the translations for that. And, and actually, my reflection on หลวงพ่อวิริยัง's method is, uh, หลวงพ่อ used his wisdom of like almost a hundred years of wisdom throughout his life, studying under great masters like หลวงปู่กงมา and, uh, หลวงปู่มั่น and collected all of those practices and condensed it and make it into a course that is actually Very applicable to the people of this generation. So this is actually, it's like a rare gift, not only for, for Thai people, but actually to the world, to humanity. Once you go through the course, especially this forty-nine days course, then you understand why Luang Por Viriyang said this method of practice can actually save humanity from insanity. You know. Actually, it has that capacity to really shift the human generation. So it's a very profound set of teachings. And the teaching is actually starting from very beginning, like from you don't need to know anything up to the point where you can really attain liberation. Like this whole path of the practice is all here under the guidance of a great master and delivered by a great student of Luang Por. So I feel very blessed and lucky to be able to be part of this, of this course, this program, together with all of you as well. And not just coming here at Wat Pa Somdet Phra Yan Vachirodom, it's not only the teaching and the practice, but actually the surrounding of the monastery, the working team of the monastery, the monks who are organizing this whole event for the forty-nine days and had to go through many hardships throughout this forty-nine days. There's mosquitoes, there's rain, there's problems of food, there's construction, there's pauses, there's all kinds of things, but everything went smoothly because the whole team is working together for one goal, and that's to serve Luang Por Viriyang's heritage teachings and, and just want to give it to everyone in the world. So I feel very honored and blessed to be joining this program, and I hope that this program will continue, and I'm sure this place especially would become like an oasis for humanity in a very short period of time. This place would become some place where people who really want to learn meditation, who want to understand the great lineage of Luang Pu Man's teaching, can come here and really get the teaching, the right teaching and the right results from the practice. So I'm very honored to be part of this course, and I'm happy, and thank you everyone for incorporating me into this group of monks and program. Thank you.
สาธุขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชัน